ค่าปกติของมันคือ ความดันตัวบน ไม่เกิน140ตัวบนนี่คือ มันแปลว่าอย่างตัวบน คือหมอเวลาอ่านเนาะ120 80ปกติได้คุณยายบอกสำนันแล้วบอกว่าปกติแนวใดคุณหมอบอกว่าปกติ อธิบายให้ฟังก่อนนี่120คือตัวบน ตัวล่างคือ80นะครับ ตัวบนกับตัวล่างมันเป็นอย่างมันคือมีตัวบนตัวล่าง การวัดความดันก็อ่านทางสี่นะครับ ตัวบนเวลาหัวใจบีบเลือดเนาะวืบเห็นปะหัวใจไม่ได้บีบแบบไข่เลยบีบคายบีบคาย คือบีบเลือดปึ๊บถ้าหัวใจบีบเลือดนี่แหละค่าตัวบน เวลามันคายคือค่าตัวล่างนะครับนั่นแหละคือค่าความดัน บัดที่นี่ปัญหาคนที่มีความดันสูงย้อนหยัง ไขมันมันไปอุดตันในเส้นเลือดเนาะโดยธรรมชาติพอเหมือนสายยางเนี่ย ถ้ามันโล่งๆเหมือนว่าเปิดน้ำปั๊บบ่มีขีดตะเลือนมันก็แล่นสู้ออกเลย แต่บัดที่นี่ถ้ามันตันหรือว่ามีตะไคร่น้ำจับ หัวใจต้องใส่ความแห้งในการบีบแม่นบ่ครับเลือดจังสิไปเลี้ยง ส่วนนั้นไหนเด้ คือถ้าสมมติถ้าบีบควาย มันก็ไปบ่ฮอด โดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเลือดบ่มาเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าส่วนใดส่วนหนึ่ง บริเวณส่วนนั้นของร่างกายสิสูญเสียการทำงานไปหรือพิการไปเลยนะครับถ้าบ่มีเลือดมาเลี้ยง คือหัวใจ มันมีความสามารถในการบีบจังไดก็ได้ เมื่อรู้จักว่าคอมันตันแม่นบ่ มันต้องเฮ็ดให้แห้งขึ้นคือต้องบีบแห้งขึ้น เพื่อให้เลือดเนี่ยสามารถแล่นไปเลี้ยงได้นะครับ แล้วส่วนมากคนที่มีปัญหาถ้าสมมติเป็นความดันแล้ว สิ่งที่ตามมาคือภาวะ หลอดเลือดหัวใจตีบเด็ดบ่ เพราะว่าโดยธรรมชาติของไขมันเนี่ยมันเกาะมันก็จะเกาะทุกเส้นเลือดเนาะ มันนี่ไปเกาะที่น้ำผนังเส้นเลือดมันก็ต้องไปเกาะผนังเส้นเลือดของหัวใจอีกโดยธรรมชาติเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจมันที่เส้นน้อยมากๆเลยนะครับ เห็นบอที่เขาจะว่าเคยไปทาง หมอบอกว่าถ้าพาเราต้องทางเนี่ย นั่นแหละครับคือทางเส้นเลือดหัวใจเขาจะมีอุปกรณ์หรือว่าสั่นใส่บอลลูนจังซี่นะครับเฮ็ดให้ เส้นเลือดมันโป่งขึ้นหมายความว่าให้มันโล่งขึ้นนะ แต่โดยธรรมชาติของคนเนี่ยมันก็คือเครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะ สมมติว่าทำไมมีปัญหาปั๊บเนี่ย ม้างออกมาจังสายยางสิสามารถถอดออกมาล้างได้เห็นบ่ แต่เส้นเลือดหัวใจคนหรือว่าเส้นเลือดคนมันเฮ็ดจังซั่นบ่ได้นะครับ ก็คือวิธีเดียวคือต้องหนึ่งนี่แหละการปฏิบัติตัว นี่ก็กินผักหลายๆเรื่องนะครับ หลักสูตรง่ายๆคือกินผักเยอะๆนะครับงดอาหารรสเค็มจัด ออกกำลังกายเป็นประจำ คนที่มักออกกำลังกายนี่สิได้เปรียบอย่างหนึ่งคือผู้ใดมักเล่นกีฬา การเล่นกีฬานี่ถ้าทำอยู่เป็นประจำประจำทุกวันเนี่ย หัวใจจะแข็งแรงเพราะว่าหนึ่งไขมันจะบ่สะสมครับ โดยธรรมชาติการสะสมของไขมันนี่มันจะแตกต่างกันระหว่างสุภาพสตรีกับสุภาพบุรุษ ว่าไงคือผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะ ผู้หญิงนี่สะสมที่ไหนครับ เอาส่วนมากเขาสังเกต บ่แม่นผู้หญิงสิบ่อยู่หน้าท้อง ต้นขา ต้นแขน สะโพก ถือบ่ ส่วนมากนะครับโดยธรรมชาติผู้ชายนี่นิสัยแบบนี้ ถูกต้องครับ <laughs> กำนันละวะอยู่ท้องถูกต้องเลย ผู้ชายส่วนมากสังเกตผู้ชายอ้วนส่วนลงพุงเนาะ คือการสะสมของไขมันครับแต่ส่วนมากคนอ้วนลงพุงเขาจะว่าวาสนาดีในส่วนมากอยู่ดีกินดีนะเลยอ้วน <laughs> ผมมาท่านอ้วนหรอกเพราะผมมาท่านอยู่ดีกินดีไปเลย
อืม
<laughs> พยายามลดอยู่ <laughs> ครับอันนี้แหละครับคือการสะสมไขมันบัดที่นี่ถ้าไขมันมันสะสมตรงนี้มันสะสมเกินแล้วมันก็จะพอกในเส้นเลือดเป็นที่มาของความดันสูงถ้าไปวัดแล้วความดันถ้าเกิน140อันนี้คือตัวบนเนาะ ตัวล่างถ้าเกิน90ก็คือหมายว่าถ้าหมออ่านว่า140 100สินั่นถือว่าความดันสูงแล้วนะครับหรือว่า140 80นี่ก็สูงเนี่ยสูงคือตัวบนมันสูงกันบ่ ถึงว่าตัวล่างก็สูงกว่าสร้างนะครับ แต่ว่าภาวะความดันสูงเนี่ยเป็นตาย่านที่สุดคือตัวล่างนะครับ ถ้าตัวล่างสูงเมื่อใดเป็นตาย่านเมื่อนั้นนะครับ ตัวบนบ่เท่าใดเด้ คือหันตัวล่างขนาดหัวใจคลายตัวมันยังสูงอยู่อ๋อคิดเบิ่ง คือตัวบนคือหัวใจบีบเลือดเนาะบีบปั๊บแล้วก็คลายเห็นบ่ ค่าปกติของมันไม่เกิน90ถ้าตัวล่างพอ100โอ้ระมัดระวังเลยนะครับ อันตรายนะครับ อยู่วยากัน เดี๋ยวสิวิ่งต่ำลมต่ำเลยอันตรายนะครับถึงขนาดนั้นคือปัญหาของความดันเนี่ยเป็นโรคภัยเงียบ เกิดขึ้นแบบปึ๊บปั๊บ นะครับ เพราะสามารถมันไม่มีแนวเตือนในบางอย่าง ทั้งที่ อาจจะเห็นงานปกติอยู่ทั่วไปอยู่สีลมตึงเลยจังซี่นะครับ นี่คือต้องระมัดระวังโรคโดยเฉพาะโรคความดันเนี่ยนะครับ นะ ความดันแล้วบ้าง มีผู้ใดสงสัยบ่ครับ โอ้ยถามเป็นด้านพระเจ้าก็สงสัยเนาะมีผู้ใดสงสัยบ่ครับ <laughs> ครับขันบ่สงสัยแสดงว่าเข้าใจดีสรุปง่ายๆเนาะ โรคต่อไปครับมาที่หนึ่ง โปรโมชั่นคือกันอ้าวครับโอ้ยกมือใช้ไปครับมาเลยครับ
ทางอบตหมู่เก้าเพิ่นว่าดันต่ำกับดันสูงนี่มันแตกต่างกันจังไหน
โอเคครับ ดันต่ำกับดันสูงก็แตกต่างกันได้ไหนปะ โอเคครับจังซี่ โอ้อันนี้อะไรกันความดันสูงกับอันตรายกว่าความดันต่ำนี่ข้อเสียของมันก็คือถ้ามันต่ำจนเกินไป เลือดไปเลี้ยงร่างกายบ่พอมันจะเป็นลมเนี่ยบินเนี่ย เพราะว่าโดยธรรมชาติค่าความดันเนี่ยคือค่าหัวใจบีบตัวนะครับบีบกับค่ายเลยเนาะคือถ้ามันบีบคอยไหลคือหัวใจบ่มีแห้งนะบีบโอ้ยสวยเนี่ยว่าเลือดไปเลือดบ่ถึงเนี่ยอันตรายนะครับคือกันแต่ว่าโดยธรรมชาติมันกับมันบ่มีปัญหามันบ่มีปัญหาต่อระบบเส้นเลือด
ไปเอาแบตเตอรี่ที่พี่ชาร์จไว้
เนาะ คือความดันต่ำมันบ่มีปัญหาคือหมายความว่า
อยู่ข้างบนนะ อยู่รอโต๊ะนั่นแบตเตอรี่
บ่ยังไงคือเส้นเลือดบ่อุดตันละไป
ถอดมาเลยถอด
พอดีของมันแต่ว่าก็คือ โดยธรรมชาติ ของหัวใจเนี่ยมันจะยุคาประมาณนี้คือ100 140ไม่เกินตัวบนตัวล่างอะ บ่เกิน90โดยธรรมชาตินะครับมาที่นี่ถ้าต่ำก็คือหมายความว่า ตัวล่าง90โอ้ตัวบน90ตัวล่าง50นั่นเองที่ว่าความดันต่ำนั่นนะครับ ขอแก้ยังไง กินเบียร์ไปแล้วของโอ้ยถูกต้องเลยผมได้ยินมาท่านนั้นก็เนี่ยนั่นนะ เอาอีดีนะครับด้วยเหตุผลทำไม แอลกอฮอล์มัน เขาสังเกตมาไว้แล้วเขากินเหล้าเบียร์คือเลือดหน้าแดงไปเนาะ เพราะว่าเลือดมันสิเลียนดีนะ เลือดมันสิเลียนดีนะครับมันสิเลียนสูบฉีดดีนะก็คือ โอ้ คันกินเหล้าขาวมันสิว่าเป็นความดันมันสิเป็นโรคตับ มันจากโปรโมชั่นจากไปมันบ่มี บ่เป็นแต่ความดันจอ <laughs> แต่มันสิเป็นอย่างอื่นครับมันอันตราย ให้กินเบียร์นั่นล่ะเบียร์ก็พอดีมันคือปริมาณแอลกอฮอล์มันต่ำกินได้อยู่แต่ว่าก็คือหมอแนะนำก็คือกิน ก่อนนอน ป๋องหนึ่งก็ได้ก่อนกินข้าวก็ได้แต่ว่าบ่ให้กินดูจนเกินไปด้วยนะเดี๋ยวสิเป็นเบาหวานเป็นความดันเติมมาอีกล่ะกินหลายๆเป็นความดันอีกเนี่ย นะครับแอลกอฮอล์นะครับ ให้พอดีพองามเนาะ เอาเลี้ยวไปความดันบัด กี่อบตทั้งมวล
ผู้คนสงสัยกันมาแล้ว
โอเคครับครับครับมันก็เลี้ยวเร็วเนี่ย <laughs> เอาครับมาที่นี่ต่อไปโรค อีกโรคหนึ่งนะครับมันสิมานำกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เขาบอกยาวเนาะหมอบอกยาวจริงๆโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ สังเกตว่าก่อนหน้านี้ มันหลายปีแล้วผมจำไม่ได้ที่คนแรงงานไทยแรงงานสิงคโปร์ เกิดไหลตายเนาะ นั่นแหละครับ เกิดจากหยังไหลตายเกิดจากหลายปัจจัยเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งคือหนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอหรอครับ แล้วก็คือที่ตายก็คือ กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจมันตายนะครับคนก็เลยตายเมื่อหัวใจบ่เต้นเนี่ย4 นาทีเนี่ยเหตุเลียนได้ด้วยคน พอยังไงคือถ้ามันหยุดเต้นปั๊บต้องพยายามปั๊มให้ทันนะครับเฝ้าปั๊มแต่เกิน4 นาทีไปแล้วเนี่ยขึ้นมากก็เป็น เจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราไปนะป่ะนะครับ คือมันต้องอยู่ในเกณฑ์ของมันนะครับต้องเป็นลักษณะนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยส่วนมากก็คือมาแบบเดียวกันกับเบาหวานกับความดัน โดยธรรมชาติก็คือส่วนมากบางคนนี่จะเป็นความดันพร้อมจังเป็นโรคหัวใจ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนาะนี่แหละด้วยเหตุผลอย่างว่าที่เมื่อ ไขมันมันไปพอกใส่พอกไปพอกอยู่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับนี่แหละครับมันยาก หัวใจบีบแห้งๆเอาบีบแห้งเอาเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงให้ได้ เส้นเลือดมันก็โป่งเนี่ยมันนี่ โดยธรรมชาติเนาะกลไกมันคือ มันไม่มีทางนี่ แย่เลือดไปได้นะเอาไปมามันดันขึ้นดันขึ้นก็จะโป่งเอาไปมาถ้าเส้นเลือดแตกหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายมาได้ก็ พูดเลยครับไปวัดเพื่อนอันนี้ก็ได้ อันนี้ หลักๆก็คือเหมือนกันกับเบาหวานกับความดันกับการกิน เลือกกินอาหาร ให้ครบ5 หมู่ กินอาหารให้หลากหลายออกกำลังกายเป็นประจำ